สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นๆที่หาดเจ้าหลาวนะ น้าเล็กอยู่ที่ แซนดูนเจ้าหลาวบีชรีสอร์ท และชายหาดก็ถือว่าตอนนี้สวยงามมากบรรยากาศยามเย็นถือว่าโอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวเราพาไปชม บรรยากาศของพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าหรือว่าตกน้ำทะเลนะสวยงามมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะบรรยากาศของหาด เจ้าหลาวนะ ส่วนที่เป็น ส่วนของแซนดูน เจ้าหลาวบีชรีสอร์ทนะฝั่งนู้นก็จะมีการ เล่นกีฬากันนะของกลุ่มแพทย์ภาคตะวันออกนะ นะ เนี่ยบรรยากาศของชายทะเลก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย คลื่นก็ถือว่าแรงอยู่นะน้ำทะเลก็ถือว่าสวย ฟังเสียงคลื่นเพลินๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ พามาดูพระอาทิตย์กำลัง จะลับขอบฟ้าหรือพระอาทิตย์ตกน้ำที่หาดเจ้าหลาวกัน ดูความสวยงามของวิวสวยๆ เนี่ยฮะ ดู พระอาทิตย์สีแดงๆกำลังจะ ตกน้ำแล้ว สวยงามมากๆเลยฮะ มองเห็น พื้นทะเลแบบ สีดำเลย นะ เกือบแล้วเกือบจะลับขอบฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราซูมดูใกล้ๆอีก เนี่ย ค่อยๆลับลง ในก้อนเมฆนะฮะนะ สวยๆ แวบจะหายไปแล้ว นะ นี่ เริ่มหายไปทีละนิดทีละนิด สวยงามมากๆเลยฮะนะ เสียดายไม่เห็นตกน้ำฮะถ้าตกน้ำจะสวยมากกว่านี้อีก อ่าสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ